ใครที่อยากเล่น ไทม์ดราก้อน นะก็ต้องเปิดจากกล่องนี้โดยการสุ่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ปึ๊บ แกะออกมาหรือไม้สั้นสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และนี่คือการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ บัดดี้ไฟท์ ภาษาไทยนะครับ กับชุด S B T ศูนย์ เจ็ด ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นกล่องสุ่มนะครับอ่าเราต้องบอกก่อนว่ากล่องนี้นะครับ มันออกไปแล้วเนี่ย ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบเมื่อก่อนนู้นมานานไปแล้วมันจะเป็นแบบกล่องสุ่ม อันนี้คืออิงจากการ์ดอื่นนะ มันกล่องสุ่มแล้วก็เป็น booster ใช่ไหมแต่วันเนี้ย บัดดี้ไฟท์ เว้ยเขาจะมาเป็นแบบว่าเฉพาะชุดนี้นะ มันจะเป็นกล่องสุ่มเฉพาะชุดนี้เลย ไม่มีชุด complete ออกมาทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากเล่น ไทม์ดราก้อน น่ะก็ต้องเปิดจากกล่องนี้โดยการสุ่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้นะครับ ผมได้ทำการเอ่อถ่ายคลิปคุณเกลือหรือยังไปแล้วด้วยนะครับ บอกว่า rate ค่อนข้างจะ น่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองแกะรีวิวให้ดูนะครับ ในคลิปนี้ว่าเออหนึ่งซองมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ในหนึ่งกล่องเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดจริงแล้วอ่ะมันจะมีโอกาสได้ world อะไรกี่ใบกี่ใบประมาณไหนบ้างนะครับที่แน่นอนว่าแต่ละกล่องอ่ะบอกตรงนี้เลยว่ามันไม่เท่ากัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่ามันจะช่วยให้เราพอเห็นภาพได้ว่าเออถ้าเกิดคุณซื้อหนึ่งกล่องอ่ะมันจะมีโอกาสได้ world อะไรที่ได้ขนาดไหนกี่ใบกี่ใบบ้างนะครับอ้าวไม่ต้องรอช้าครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าจะเปิดได้อะไรเนาะ เปิดเข้ามานะครับก็นี่เลยตามเขาบอกว่าจะมีแถม Secret Pack หนึ่งซองนะครับในกล่องนะครับถ้าเกิดว่าใครเหมายกบล็อกเนี่ย ก็จะเป็นอันนี้ซึ่งในอันนี้เนี่ยเปิดให้ดูก่อนเลยว่ามันก็สุ่มเช่นกันนะครับแต่ผมอันนี้ผมก็ได้อันนี้เนาะ เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็สุ่มเหมือนกันว่าจะได้โอกาสได้สี่ใบได้อะไรนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยก็มีอยู่ใน ซองสุ่มเหมือนกันนะครับผมว่าเป็นเอ่อ Secret Pack พิเศษที่แบบว่าให้มาเพิ่มเนาะอย่างตัวเนี้ยในกล่องมันจะเป็นแบบไม่ฟลอยถ้าเกิดใครสุ่มได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวแพ็คอันนี้ก็จะได้เป็นฟลอยนะครับ ก็เรียกว่าสุ่มมาตั้งแต่ Secret Pack กันเลยทีเดียวแหละนะตามกฎของช่องเราครับเริ่มทางซ้ายก่อนโชคดีเสมอเนาะ อ่ะ นี่นะครับข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยเขียนนะว่าเออมีวิธีการลงการเล่นเหมือนอะไรในสนามปกติไอเหมือนกล่องปกติเลยนะแต่มารูปแบบซองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราแกะกันว่ามันจะได้อะไรบ้างหนึ่งซองนะครับ ขอให้ออกเป็นแบบธรรมดานะจะได้แบบว่าบอกพอบอกได้เนาะอ่ะ เปิดออกมานะครับก็จะได้เป็นแบบอ่ะ common ระดับ uncommon นะครับแล้วก็ระดับ rare ธรรมดาแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะสุ่มเนาะอ่ะเป็น double rare แล้วก็สุดท้ายก็เป็นพวก secret หรือว่า triple rare นะครับอย่างนี้ก็ได้เป็น secret นี่มังกรทำนายเพลวนะครับ อ่ะก็จะมีอย่างนี้เนาะเปิดออกมาปุ๊บอ่ะหนึ่งสองได้อะไรบ้าง ได้ตามนี้นะครับ อ่ะไล่ไล่มันไล่ไปอย่างนี้ก่อน double rare แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น secret นะครับ secret หรือว่า triple rare ก็จะอยู่อันนี้หรือว่าพวก เอส พี กรอบทองกรอบทองต่างๆก็คือจะวัดกันที่อันสุดท้ายแหละว่าจะเปิดได้อะไรบ้าง ปึ๊บ แกะออกมา ใบแรกครับเป็น common อ่าใบที่สองเป็น uncommon นะครับ แล้วก็ใบต่อไปเป็น rare อันนี้จะเป็น double rare นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย นี่จะเป็น secret หรือว่า triple rare นะครับ ก็ไปสุ่มมา หรือว่าจะเป็นพวกกรอบกรอบทองกรอบทอง ก็คือหนึ่งซองเนี่ย มันจะมีห้า มันจะมีทั้งหมด ห้าใบ เออ ใช่ มีทั้งหมดห้าใบ ผมติดขัดอะไรวะเนี่ย นี่นะครับ อ่า นี่ให้ดู secret ว่าได้สองอัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนี้นะครับ ผมจะเปิดยาวโดยเฉพาะเอาสุดท้ายแล้วกันนะครับ อ่า จะได้ลุ้นกันเลยว่า ถือว่าเป็นคุณเกลือย่อมๆแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะสรุปให้อีกทีนะครับ ว่าแต่ละ world เนี่ยผมได้อะไรยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณเปิดหนึ่งกล่องเนาะ อ่ะ ไม่รอช้าครับ ไป โอ้โห แอสโทมาแล้วครับ ไปแรก เออ ผมบอกกันนะว่าผมเนี่ยอยากได้ Star Believer มากมากมากนะครับ มากถึงแบบมากที่สุดเท่าที่อยากจะมากได้นะครับ อ่ะ ปึ๊บ นี่ Time Dragon นะครับ มาแล้ว แต่ไม่สนนะครับ เราจะเอา Star Believer นะครับ เป็นอาร์ตซูบารุมันสวยมากเว้ยทุกคน จริงๆ นี่ผมแบบพอขิงอวย Star ตอนนี้เลยนะ Time Dragon Time Dragon ไม่อยากได้เลย จริงๆ อืม อ่า อากิโตะนะครับ เฮ้ย กรอบทอง เอาแล้ว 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 อะไรล่ะ เอ้ย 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 โอ้โห ยิงกาดนะครับ ได้ข่าวใบนี้คนหากันเยอะ อุ้ย แต่ผมอยากได้ Star Believer ไง เปิดแบบรวดเร็วมากนะครับ รอบนี้ ต้องบอกเลย โอ้ย มือไม้สั่น มือไม้สั่น เห็นไหม เปิดทางซ้ายก่อนได้ของดีนะครับ ได้กรอบทองเห็นปะ <laughs> ภาพบอนะครับ มันสุ่ม มันสุ่ม อ้าว ครอสสองใบ สบายแล้วแบบนี้ เนี่ยมันอาจจะมีแบบเรทแบบว่า error บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะการันตีมากไม่ได้ บอกว่าต่อให้ผมสรุปให้แล้วเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเชื่อไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะมันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมีคำว่าสุ่มอยู่ดีอ่ะ เออ สองซองสุดท้ายครับ ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยมันควรจะเป็น buddy rare หนึ่งใบเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แสดงว่าใบนี้ต้องเป็น buddy rare ถ้าเกิดว่าใช่เนี่ย ผมก็ค่อนข้างการันตีได้ว่าเออผมพอจะสรุป ให้ฟังได้แล้วว่ามันได้อะไรยังไงบ้างนะครับ เฮ้ย ฟึบ ได้กรอบดำนะครับกับโบนัส quest อ่าโอเค พอเข้าใจพอเข้าใจ rate การออกละ นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นตัว สองใบนะครับ ได้ไหมเนี่ยคือการันตีได้แน่ว่าในหนึ่งบล็อกอะมันจะได้แบบเนี้ยสองใบก็คือระหว่างจะเป็น กรอบดำกรอบทองหรือว่าเป็น buddy rare นะครับ ถ้าเกิดใครซวยก็จะได้ buddy rare <laughs> นะ อ่ะได้อย่างนี้นะครับ Star Believer ไม่มี อ่ะเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวเรากลับมาอีกทีนึงนะเดี๋ยวผมไปขอจัดเรียงก่อนแล้วกันนะว่า หนึ่งกล่องเนี่ยได้อะไรบ้างเราจะได้มาสรุปให้ดูเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเปิดหนึ่งบล็อกเนี่ยมันได้อะไรบ้าง ก่อนอื่นผมขอเริ่มจากไอ้สิ่งนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ค่อนข้างชัวร์ครับว่ามันให้อย่างละหนึ่งใบแน่นอนก็คือ พวกการ์ด รีนะครับหรือ อาร์ อี บี เนี่ยเห็นไหมพวกการ์ดรีทั้งหลายครับ มันคือการ์ดเก่าที่เอามาเขียนเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ เพื่อให้มันมี skill ที่มันเขาเรียกว่าค่อนข้างทันสมัย แล้วก็เหมาะกับรูปเกมในปัจจุบันมากขึ้นนะ เอาง่ายก็คือเป็นของเสริมสายเก่า art เดิมแต่ความสามารถใหม่นะครับ Zodiac Seeker Tempest นะครับสกิครั้งนี้อ่ะ Asmodai Bernova นะครับ พวกนี้เนี่ยหลังจากที่ผมลองเปิดมานะครับ มันได้อย่างละหนึ่งใบแน่ ถ้าเกิดคุณเปิดหนึ่งบล็อกนะ ได้ชัวร์อย่างละหนึ่งใบนะครับ เออ อันนี้ได้ชัวร์นะครับ อย่างละหนึ่งใบแน่นอน นี่ละกัน Star ที่เป็นสาย Cross Astrologia นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้จะเป็น เอ่อ God Cross Astro มากกว่าเนาะ อาจจะมี Tesla Adversity นะครับ ธนูทำนาย อ่ะ ไอเทมของเราเนาะ มีอันนี้ อ่ะ มี Watch นะครับผม แล้วก็อันนี้โล่ โล่ Astro นะครับ มังกรทำนายเพลอ่ะ แล้วก็ God Cross Astro เนาะ แล้วก็ อันนี้ครับ มังกรดาราปกครองเกรสนะครับผม อ่ะ อันเนี้ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือหนึ่งบล็อกนะ ซึ่งไอตัว Astro เนี่ย อันเนี้ยผมค่อนข้างมีความคิดอันนี้แบบ อันนี้ส่วนตัวนะ ผมไม่รู้คนอื่นเปิดได้ไง ถ้าเกิดใครได้อะไรก็ลองคอมเมนต์ ใครที่เปิด เปิดหนึ่งบล็อกคอมเมนต์มาบอกได้นะ คือกล่องอื่นอ่ะผมเคยเปิดอ่ะ มันก็มีโอกาส มันมีได้ cross แค่ใบเดียวเหมือนกัน แต่ปรากฏว่า มันไปออก มันไปออก secret อ่ะ ที่เป็นของฝั่งอากิโตะหรือไม่ก็ฝั่งของไอ้จอมโจรอ่ะ เออ ของฝั่งโจรหรือว่าไปออกเป็น อ่า ตัว ไอตัว Time Ruler แทนนะครับ ผมเลยคิดว่า เออ ไอ rate ตรงเนี้ย มันน่าจะสุ่มอีกทีหนึ่งว่า คือได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ไอพวกอากิโตะ Cross Time เนี่ย ก็คือได้อย่างหนึ่ง จอมโจรได้อย่างหนึ่งแน่ๆอยู่แล้ว แต่ว่า อีก rate อีกหนึ่งใบมันจะไปตกที่อันไหนนะครับ เออ ผมคิดว่ามันน่า มันน่าจะประมาณนี้ เพราะว่า มีกล่องนึง ไอ้กล่องมันอีกกล่องนึงที่ผมเปิดอะ อันนี้แอบ spoil ว่าผมเปิดได้ cross แค่ใบเดียวนะครับ เออ ผมเลยคิดว่าเออ rate มันน่าจะแบบวนๆ หรือไม่ก็อาจมันอาจจะวน อันไหนออกเลเวลสองอาจจะออก cross แค่หนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ เออใครได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันแต่ว่าอันหนึ่งบล็อกเนี่ยคือการันตีว่าเออคุณได้การ์ด ได้ cross แน่ๆแหละหนึ่งใบได้ไอเทมแหละแน่ๆหนึ่งใบนะครับอ่ะต่อไปพูดถึง cross มาแล้วเอาเพื่อนของเขามาหน่อยดีกว่าอากิโตะนะครับ ก็นี่เลยอากิโตะนะครับ ได้อย่างละหนึ่งใบหมดเลยนะในกล่องนี้นะครับ นี่เลย อ่ะก็อากิโตะนะครับซาซ่าบูฟรายลิมโบนะครับไอเทมดาบเทวะนะ บอลชิลโล่นะครับแล้วก็เวทมนต์อีกใบหนึ่งก็คือสุดยอดระเบิดเกียร์สว่างสนามพันเต็มพิกัดนะครับ อย่างละหนึ่งเลย เออ โอเค ต่อไปเป็น คาตานะเวอร์ผมพูดรวมไปแล้วกันนะเพราะมันมีค่อนข้างหลายสายนะครับ ก็จะได้เป็นอ่ะของฝั่งดาบก่อนแล้วกันนะนักดาบเออยอดนักยอดแห่งดาบใช่ไหมยอดแห่งดาบใช่ใช่ของยอดแห่งดาบนะครับ กล่องนี้ผมได้เป็นไม้ตายมาสองใบเนาะแล้วก็มีเวทนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ยอดแห่งดาบก็จะได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ อ่ะมีอันนี้อ่ะมีนินจานะครับนินจานี้เป็นเผ่ามังกรเทพด้วยนะ แล้วก็อาจจะไปเป็นของอามาเทระสึหรือเทพไฟฟ้านั่นเองนะครับก็จะมีอันนี้ โคคินะครับ อ่านักดาบมีนี่ใบหนึ่งเกือบลืมนะครับแล้วก็ อ่านี่เทพไฟฟ้า อ่าของเทพไฟฟ้านะครับทูตไฟฟ้าอิซานามิอ่ะมีนี้อ่านี่ก็คือเนี่ยของคาตานะก็จะประมาณนี้ก็คือส่วนใหญ่ไอ้พวกที่มันเป็นระดับตั้งแต่ rare ขึ้นไปอ่ะมันการันตีอยู่แล้วนะว่าได้หนึ่งคือทุกใบมันการันตีอยู่แล้วแหละว่าได้หนึ่งใบนะครับแต่ว่า พวก rare กับ uncommon เนี่ยเออ พวก rare common อะไรมันจะมีแบบบางอันมันจะสุ่มได้แบบสองใบบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับเนี่ยไม่ยังไงนี่ rare ก็สองใบนะครับ ของ Magic World แล้วจริงๆต้องบอกว่า เอ้ยยังไม่ยังไม่สายใหม่เอาอันเอาเก่าเอาอันเก่าก่อน <laughs> นะครับ เอา Magic World ของอันเก่าก่อนแล้วกันนะเพราะว่าจะได้ดูแบบแยกๆไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะ Magic World ก็จะมี Shadow Chase มาให้นะครับแล้วก็ อัศวินเวทมนต์หรือว่า สายเออซิงอาซองของเรานั่นเองนะครับเนี่ยมันก็จะมีให้ตามนี้เลยเนาะ มีไอเทมไปสองใบนะครับนี่ มีใบนี้ด้วยอ่ะ Shadow Shade Shadow Shade ตรงนี้ แล้วก็มีเวทมนต์ที่แบบใส่สายไหนก็ได้นะครับให้มาสองใบ Holy Magic เนี่ย อันนี้แบบค่อนข้างแบบเสียดายนิดนึงนะเพราะว่าจริงๆแบบมันมีแจกมาแล้วหลายครั้งแต่ว่ามันดันมาอยู่ในกล่องนี้ด้วยก็ช่วยไม่ได้หรอก อ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือค่อนข้างน้อยนะ ได้แบบอย่างละหนึ่งใบครับตามหนึ่งบล็อกเลย แล้วก็ อ่ะสายอ่ะอันใหม่ของเรานะครับที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือกับ จอมเอ่อโจรมายาดราโกนะครับหรือว่าจะเรียกว่าเป็นสายจอมโจรก็ได้เนาะ อ่ะก็จะได้มีบันนี้ครับ นี่อ่ะว่าใบฟอยล์ก่อนแล้วกันนะครับได้นี้ได้นี้มาอ่ะแล้วก็มี ได้ตัวของแฮร์รี่ก็คือตัวหลักของเรานะครับได้มาหนึ่งใบ เนี่ย นะครับ นี้ common นะมานี่สองใบอันนี้หนึ่งใบสองใบนะครับ อ่ะเวทมนต์ได้ใบนี้มาได้ใบนี้ ใบนี้นะครับอ่ามีสองใบบ้างมี Impact แล้วก็มี item นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่พวก Uncommon Common Rare มันจะได้หนึ่งใบสองใบครับแล้วแต่สุ่มๆกันนะครับ อืมแต่ว่าก็การันตีแหละว่าทุกใบได้อย่างละหนึ่งแน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็มาถึงตัวปัญหาหลักของเรานะครับสำหรับใครที่จะเล่น Time Dragon ทั้งหลายเนาะ โอเคมันค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่การันตีเลยแหละว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะเล่น Time อ่ะจริงๆต้องบอกว่าทุกสายอ่ะถ้าเกิดคุณจะเล่นแบบว่าไม่หารกับใครนะมันต้องซื้อสี่กล่องอ่ะชัวร์นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดทีหลังแล้วกันเอา Time Dragon ก่อนได้อะไรนะครับเนี่ย Time Ruler Dragon นะครับได้มาหนึ่งใบเนี่ยอันเนี้ย อันนี้จริงๆอ่ะอีกกล่องหนึ่งที่ผมเปิดอ่ะผมได้ Time มาสองผมได้ Time สองใบนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอย่างอันเนี้ยผมส่งกล่องหนึ่งใช่ปะ เนี่ยผมได้ Time อ่ะ ผมได้ Time มาเห็นปะอันนี้แอบให้ดูเลยนะ <laughs> แอบให้ดูก่อนนะจริงๆมันจะอยู่ในเทปคุณเกลือนะอันนี้แอบให้ดูก่อนนะครับ แล้วผมได้ Time มาขนาดนั้นอ่ะเออ อ่าแล้วก็มีเวทนะครับ แน่นอนว่ากล่องนี้มันเป็นกล่องของ Time เพราะ Time ก็จะเยอะหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่า ไอเวทที่จำเป็นทั้งหลายเนี่ย <laughs> กับมอนที่จำเป็นทั้งหลายเนี่ยมอนเก่งๆจำเป็นจำเป็นนะครับมันก็จะได้มาหนึ่งใบหมดเลยเว้ย นี่ นี่ เนี่ยอย่างใบเนี้ยใบเนี้ยแบบใบที่แบบเก่งมากๆใช้ยาวๆก็ได้มาแค่หนึ่งใบนะครับเออเห็นแบบชัดๆเลยเนาะ เนี่ยนะครับอ่ะใบดีๆอย่างเงี้ยอ่ะโคนอสมันอันนี้ใบนี้ก็ใบนี้ก็ดีนะครับก็ได้มาหนึ่งใบ อ่ะ ต่อไปจะเป็นพวก rare common uncommon นะครับ อืม ว่าอ่ะมีตรงนี้อ่ะมันนี้ได้มาสองใบนะครับ เป็นใบป้องกันอ่ะนี้ได้มันหนึ่ง สองใบอ่ะ เต็มเต็ม ก็มีหนึ่งใบบ้างสองใบบ้างสลับกันไปนะครับที่ได้มา เนี่ย ไอ้พวกนี้อันนี้ได้สองใบสองใบตลอดนะครับสองใบหนึ่งใบพูดสองใบตลอดไม่ได้ ต้องบอกว่าสองใบหนึ่งใบนะครับคอยจะหลุดปาก <laughs> สองใบหนึ่งใบนะมันจะสุ่มๆประมาณนี้นะครับในพวกเนี้ย แต่ก็คือว่าสี่กล่องอะยังไงก็ครบแน่ๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็หมดแล้วนะสำหรับไอ้ทั้งหมดที่สุ่มมาเออแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกนะครับว่า อันนี้เนี่ย นี่ที่เราสุ่มได้แค่เมื่อกี้สองใบนะครับ ก็คือ หนึ่งบล็อกออกแน่ๆครับสองใบ แต่ว่าจะเป็น secret ที่มันเป็นกรอบทอง กรอบดำหรือเป็น buddy rare ถ้าเกิดได้ buddy rare เนี่ยจะสวยหน่อยนะ เพราะว่าเอาตามตรงคือ buddy rare ถ้าเกิดว่าใครแบบมัน คือแล้วบางคนอาจชอบก็ได้แต่ว่า ถ้าเกิดวัดถึงความแบบดูความอลังการแล้วก็ความพรีเมียมเออระหว่างเนี่ยกับอันเนี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบ buddy rare อาจจะเป็นโชคดีของเขาก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ผมแต่ส่วนตัวผมชอบแบบเป็นกรอบทองไง อ่ะ ผมพูดสรุปเลยแล้วกันนะครับ ว่า มันมีโอกาสได้อะไรยังไงบ้างนะ ก็ตามที่พูดไปนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ย ได้แน่นอนทุกสาย ทุกใบอย่างละหนึ่งใบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พวก common uncommon rare เนี่ย มันจะสุ่มว่าแล้วแต่ หนึ่ง สอง อันนี้คือตามที่ผมเห็นนะ อาจจะไม่ตรงกันก็ได้ แต่ว่าผมเชื่อว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะออกประมาณนี้แหละ อ่า rare common uncommon มันจะสุ่ม หนึ่ง ใบ สอง ใบบ้างนะครับ อ่า แต่ว่าก็คงจะคล้ายๆกันน่ะ แล้วก็ส่วนไอ้พวก Secret กับ Triple Rare เนี่ย ค่อนข้างจะเห็นว่า เออ หนึ่งใบแบบหนึ่งใบตลอดเลย แล้วก็อาจจะมีเนี่ยไอ้พวกพวกที่ผมแบบพูดไปตอนกลางคลิปเนาะว่ามี อ่ามี Cross อากิโต แฮร์รี่ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็น Time Ruler อ่ะ ไอ้ใบเนี้ยผมว่ามันน่าจะวนๆว่าเออต้องมีอันไหนอะสัก world หนึ่งอะที่มันจะได้สองใบในหนึ่งกล่องนะครับ อืม อย่างเนี้ยผมว่าได้ Cross มาสองใบเนาะส่วนที่เหลือก็ได้อย่างละหนึ่งใบหมดเลยนะอีกเรื่องหนึ่งว่าควรจะซื้อกี่กล่องดีนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่แบบว่าคุณไม่ได้ไปซื้อแยกไม่ได้ไปซื้อหารอะไรเลยเนี่ย ซื้อสี่กล่องเลย มันจะได้ครบเล่นแน่นอน หนึ่งกล่องเนี่ยเล่นไม่ได้สองกล่อง ก็ยังไม่ได้ เพราะว่าต่อให้มีแค่สองใบมันก็ไม่พอใช้อยู่แล้วอะเออ สามกล่อง สามกล่องพอได้วัดดวงหน่อย แต่ว่ามันจะไม่ได้มันจะไม่ full หรอกอย่างทามันไม่ full แน่ๆแล้วอะแต่ว่าอะครอสอากิโตะอย่างเงี้ยครอสอากิโตะ เทพไฟฟ้าอย่างละสามใบมันอาจจะยังสามารถเอาไปพอจัดได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดแค่สามกล่องอะ <laughs> คุณไปซื้อแยกดีกว่า หรือว่าคุณยอมกัดฟันเปิดสีมาเลยคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ที่เหลือไปขายเอา เออนะ ประมาณนี้แล้วกันนะว่า อืม ซื้อควรจะซื้อสามหรือสี่ หนึ่งกับสองไม่แนะนำถ้าเขาว่าสามเล่นได้แต่ฝืนๆหน่อยสี่เนี่ยครบ full ชัวร์แน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะ กล่องละเก้าร้อยบาทนะครับ หาได้ตามร้านค้าทั่วไปแล้ว หรือว่าจะสั่งซื้อตามออนไลน์ก็ได้นะครับ ของเว็บเขียนขายก็มีก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงเขาน่าจะลงเนาะแล้วก็ เออเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ มันเป็นกล่องสุ่มนะครับเออเซเว่นเขาจะลงแบบว่าแค่พวกกล่องเป็น booster ทำอะไรเป็นกล่องกล่องราคาไม่ได้สูงอันนี้มันราคาเก้าร้อยราคามันค่อนข้างสูงเนาะเซเว่นไม่ได้ลงอยู่แล้วก็ถ้าเกิดชอบและเกิดใช่ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้กับช่อง Mewtation ด้วยนะครับ แล้วก็คุณเจอหรือยังเนี่ยเดี๋ยวมีมาเปิดกล่องนี้แน่นอนเปิดแบบจุใจเลยนะครับ ก็ใครอยากดูแบบสุ่มแบบจริงจังเนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูในคลิปนั้นต่อได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ